อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า Csus ทู อ่าโอเค Csus ทู จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นะครับใช้นิ้วนางครับ นิ้วแรกนะครับ นิ้วนาง กดไปที่สายที่ ห้า ช่องที่ สาม ครับ อ่าเรามาดูช่องที่ สาม หนึ่ง สอง สาม สายที่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ต่อไปนิ้วกลางครับ กดไปที่สายที่ สี่ ช่องที่ สอง ครับ นี่ครับ ช่องที่ สอง สายที่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ต่อไปอีกนิ้วนึงครับ นิ้วก้อยครับ กดไปที่ สายที่ สอง ช่องที่ สาม ครับ ช่องเดียวกับนิ้วนางครับ แต่ช่องที่ สอง หนึ่ง สอง อ่า Csus ทู นะครับ โอเค ฟังเสียงทีละสายนะครับ สายหก สายห้า สายสี่ สายสาม สายสอง สายหนึ่ง อ่า ดีดคอร์ดนะครับ อ่า ดูเผื่อไม่ชัดครับ Csus ทู นะครับ นิ้วกลางกดไปที่สายที่ สี่ ช่องที่ สอง ครับ นี่ครับ ช่องที่ สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วนางครับ กดไปที่สายที่ ห้า ช่องที่ สาม ครับ สายที่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นิ้วก้อยครับ กดไปที่สายที่ สอง ช่องที่ สาม หนึ่ง สอง อ่า โอเค ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ